ผมต้องการแฟนคำว่าแฟนของผมเนี่ยคือของส่วนตัวไม่ต้องการใช้เป็นของสาธารณะให้ใครมาเห็นเรือนร่างของแฟนผม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ฮัลโหลคุณปอ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
30 ปีครับ
อ่ะปอวันนี้มีอะไรเอ่ย
ประเด็นนะครับผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่งได้สักพักหนึ่งนะครับโอ้ยเริ่มแรกเนี่ยผมตัดสินใจเลือกเขาอ่ะเพราะว่าเขารู้จักกับช่วยพ่อแม่ทำมาหากินครับนี่คือเขาเคยถามผมว่าผมเลือกเขาเพราะอะไรผมก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยครับเพราะว่าเขารู้จักทำมาหากินแต่เขาก็บอกว่าเขาอ่ะทำงาน
ครับ
entertain ด้วยนะตอนแรกผมก็
งาน entertain คืออะไรอ่ะ
คือแต่ว่าไปชงเหล้าไป
งานเอ็นเนี่ย
อ๋อ
อ่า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 
อ่าอ่า
โอเค
ช่วงคบกันได้ไม่นานนะครับเหมือนกับว่าผู้หญิงเขาใส่ทองใส่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมีคืนนึงอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาออกไปทำงานแล้วเขาอ่ะลืมทองไว้ในห้องผมแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าความรู้สึกเริ่มแรกของแบบคนเพิ่งเคยคบกันอย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะกลัวผมจะขโมยไหมหรือว่าแล้วจังหวะที่ออกมาห้องมันลืมล็อกครับผมก็รีบกลับไปที่ห้องผมไม่รู้ว่าเขาเก็บทองไว้ตรงไหนผมก็พยายามหาครับแต่ตามแบบกระเป๋าเสื้อกระเป๋าอะไรกระเป๋าที่เขาพกแต่ผมเปิดกระเป๋าเข้าไปเนี่ยสิ่งที่ผมเจอมันไม่ใช่ทองนะครับ
อืม
คือ
คือ
มัน
อะไรคะ
อะไรครับ
เป็นพวกถุงยางอนามัยแล้วก็เจลหล่อลื่นจำนวนแบบค่อนข้างเยอะครับผมเริ่มคิดแล้วว่าถ้าคุณทำงาน entertain เนี่ยทำไมคุณต้องพกของพวกเนี้ยในจำนวนเยอะขนาดนี้
อ่าแล้วไงต่อ
เขาเราคบกับเขามานานแค่ไหนคะ
ไม่นานครับช่วงแบบหมดโควิดนะครับแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ทัก Facebook มา
โทษนะคะแล้วที่บอกว่าเห็นเขาช่วยงานที่บ้านเนี่ยไปเห็นได้ไงคะในเมื่อเราทัก Facebook กันไปก็คือเห็นในรูปเหรอคะ
ใช่ครับคือเขาโพสต์ขายของแบบช่วยแม่
โอเคค่ะงั้นย้อน
อ่า
อืม
กลับมาให้พี่ลูกความนิดนึงพี่อาจจะพลาดไปนิดนึงเมื่อกี้
อืม
คือที่เข้าไปหาทองนี่เราไปหาทองทำไมนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าคบกันอย่างเงี้ยครับ
ลืม อืม
แล้วเขาลืมไว้ในห้องผมถ้าเกิดทองหายไปเนี่ยผมก็กลัวว่าเขาจะสงสัยว่าผมอ่ะเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
อ
โอเคโอเค
ใจร้อนืรนเลยรีบกลับไปหาให้
ม
ใช่ครับ
ดันไป
แล้ว
แต่สิ่ง
เจอ
บังเอิญกระเป๋าเขาก็ดันอยู่ที่ห้องเรา
ที่เจอมัน
อืม
ใช่ครับคือเขา
เออก็
มานอน
อืม
ที่คอนโดผมแล้ว
ครับ
นั้นก็คือเราก็สงสัยว่าเขาอาจจะรับงานนอกเหนือจากงานเอ็นก็คือมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ครับพอเขากลับมาจากทำงานปุ๊บเนี่ยในความสงสัยของผมเนี่ยผมพยายามมองเวลาเขาเล่นโทรศัพท์มือถือครับเพื่อว่าจะได้เห็นแบบ password ล็อกโทรศัพท์ของเขา
อืม
คือในจังหวะที่เขานอนหลับเนี่ยผมก็แอบเอาโทรศัพท์เขามาเปิดเช็คเข้าไปในไลน์ครับคือว่าเมื่อก่อนในไลน์เนี่ยไลน์เอาอ่ะมันจะเมื่อลบออกไปแต่ถ้าไม่ได้ลบในไลน์เอาเราจะเห็นหมดเลยว่าคนคนเนี้ยคุยแชทอะไรกับใครบ้างโทรหาใครบ้างมันก็คือประวัติอ่ะ
อือหือ อืม
ที่เขาเคยคุยกับผู้ชายต่างๆแล้วพอกลับถึงห้องปุ๊บเขาก็ลบทิ้งลบทิ้งอย่างเงี้ยครับ
อือหืออือหืออือหือ
โอเคแล้วข้อความเหล่านั้นมันทำให้ชัดเจนขึ้นไหมสิ่งที่เราสงสัย
ชัดเจนมากครับ
ก็คือมีการรับงาน
ใช่เขาไม่ได้
โอเค
entertain อย่างเดียวคือข้างเรียกง่ายคือการขายบริการ
โอเคครับ
โอเคครับอ่ะไงแล้วเกิดอะไรขึ้นเราเคลียร์ไหม
เออ
ผมก็ยังแกล้งที่จะทำเป็นไม่รู้นะครับผมก็พาเขาไปทานข้าวเนี่ยผมก็บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่อ่ะถ้าคิดว่าอะไรมันผิดอ่ะขอให้หยุดซะก่อนหน้าเนี่ยถ้าคุณเคยทำอะไรมาเราไม่สนใจแต่ถ้าเรารู้ว่าเธอทำอะไรที่นอกเหนือเอ็นเนี่ยเราขอไปจากเธอนะ
อืม อือฮึ
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเหรอระหว่างมื้ออาหาร
อือฮึ
ใช่ครับพูดอย่างนี้เลย
พอหลังจากพูดไปปุ๊บปฏิกิริยาเขาเป็นยังไง
เป็นไง
เขาเหมือนจะรับภาพรับรู้ทุกอย่างครับว่าตกลงนะคือแบบว่าเขาจะไม่ทำไม่มีอะไรนอกเหนือเกินเลยกว่านี้
อืม
กำลังทานข้าวไงครับสายโทรศัพท์ก็เข้ามามีงานเข้าอีกแล้วครับเขาบอกว่าเนี่ยมีงานต้องออกไปทำนะผมก็ให้เขาไปพอเขาหลับก็เหมือนเดิมครับแอบเช็คโทรศัพท์ทางไลน์เอาฝากซื้อถุงยางคือ
อือฮึ
อืม
คนเราอ่ะถ้าไปแล้วมันไม่ได้ทำอะไรกันอ่ะมันจะซื้อถุงยางเพื่ออะไรใช่ไหมพี่
อืม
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 เขาพยายามที่จะแก้ตัวจนผมบอกว่าเนี่ยผมมารู้ความจริงทุกอย่างแล้วผมขอยุติความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้นะ
อืม อืมอืม
อ่าก็ชัดเจน
ก็ชัดเจนครับ
แต่เขาไม่ยอมเลิก เขาก็พยายามบอกว่าเขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ทำแล้วผมก็ให้โอกาสเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปหาแบบขายของตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจไหมว่าคนเรามันเคยได้เงินมาง่ายๆอ่ะแต่วันละหลายๆพันอ่ะจะให้ไปขายของตามตลาดนัดได้กำไรแค่วันละ300 500อ่ะ
อืม
มันเป็นไปได้ยากพี่
ค่ะ
แล้วมีวันหนึ่งเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้รับงานถ่ายรูปชิ้นหนึ่งนะผมว่าอะไรว่าผมต้องการจะไปด้วยคือเขาคุยรายละเอียดครับว่าวันถ่ายนะมีผู้หญิง2คนแจ้งสถานที่เรียบร้อยผมก็โอเคถ้ามีผู้หญิง2คนผมไปด้วย
ค่ะ
อืม
มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรพอไปถึงไม่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ
เป็นเขาคนเดียว
ใช่เป็นตากล้องคนเดียวแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาไปเปิดม่านรูดไว้แต่ว่าผมไปด้วยแล้วชุดที่ใส่เนี่ยพี่คือผมไม่โอเคอ่ะตอนแรกเขาบอกว่าอาจจะถ่ายแนวแบบ C2 พวกอะไรอย่างเงี้ยเอาชุดให้ผมดูผมก็มันก็โป๊ในระดับหนึ่งนะตาผม
อืม
ค่ะ
อ่ะแต่สิ่งที่แบบพอถ่ายไปเรื่อยๆพี่แบบเสื้อในเนี่ยเริ่มแบบเห็นจุกหัวนมแล้วท่อนล่างนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยคือจะเป็นลูกไม้คือมองไปเห็นเลยคุย
อืม โทษนะขอแทรกนี้นิดนึงรู้ว่ากำลังเดือดแล้วก่อนหน้านั้นเขามีงานลักษณะนี้อยู่ไหมก่อนจะคบกับเราอ่ะพวกงานถ่ายภาพที่มันเซ็กซี่มากๆอะไรเงี้ยหรือนูดอะไรเงี้ย
เซ็กซี่อะไรเงี้ย
แทบไม่มีเลยครับ
ฉะนั้นนี่เลยเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะเซ็กซี่เบอร์นี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะแล้วตอนนั้นที่เราอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราก็รอจนงานมันถ่ายเสร็จออกมาอะไรอย่างงี้
ก็นั่ง
ไม่ครับ
ถูกไหม
ตึงๆกันอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยแล้วเขาไม่
ไม่เสร็จ
เออ
อึดอัดเนาะ
แน่นอนผมนั่งอยู่ด้านนอกครับมันจะมีผ้าม่านกั้นอะไรกั้น
ไองานชิ้นนี้เราได้ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาทำทำไมอะคะงานอันเนี้ย
ครับ เขาก็บอกว่าถ่ายแป๊บเดียวได้เงินเขาให้เหตุผลแค่นี้ครับ
อืม
อ่ะแล้วไงพอเราไม่พอใจแล้วกลับมาทะเลาะกันไหมหรือยังไง
ไม่ครับผมเดินเข้าไปคุยระหว่างที่แบบตากล้องอ่ะเขาให้แฟนผมเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ผมก็เดินไปคุยกับแฟนผมว่าผมต้องการแฟนคำว่าแฟนของผมเนี่ยคือของส่วนตัวไม่ต้องการใช้เป็นของสาธารณะให้ใครมาเห็นเรือนร่างของแฟนผม
โอเค
เราก็ชัดเจนละ
คือ ใช่เหมือนกับว่าตากล้องเขาก็ได้ยินนะครับจังหวะที่ผมไปเบรกเนี่ยคือมันโป๊จนเห็นข้างล่างแล้วนะคือแม้มันจะเป็นลูกไม้อะแต่พี่คิดดูว่าเขาเปิดอ่างอาบน้ำไว้อะผมว่ามันต้องมีฉากที่แบบถอดหมดจริงๆงานมันก็ถูกแบบยกเลิกไปเงี้ยครับก็คือกลับบ้าน
อืมอืม อืม ก็คือหยุดเลยเราล้มเลิกการถ่ายเลย
คือตากล้องเขาได้ยินเสียงผมทะเลาะกับแฟนครับเขาก็เลยบอกว่าพอแค่นี้ก็ได้
อ๋องั้นไม่เอาดีกว่า อืมอืม
ใช่ครับ
อืม
อืมแล้วได้ตังค์ไหม
อ่ะ
ได้ตังค์ครับ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับความสัมพันธ์เป็นไงครับ
หลังจากนั้นผมก็เนี่ยครับเหมือนกับว่าผมไม่สบายใจอ่ะที่ต้องคบกับคนแบบอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือผมก็กลับมาเหมือนกับว่าขอ ยุตินะอะไรนะเขาก็ไม่ยอมไปอย่างเงี้ยพี่จนเนี่ยเขาก็ไปขายของตามตลาดนัดเขาก็เหมือนกับจะทำตัวดีปรับปรุงตัวขึ้นนะพี่
อืม
แต่ว่าในโทรศัพท์เขาอะเขา login Facebook ไว้ในโทรศัพท์ผมอะครับคือผมก็ลองแบบสลับบัญชีไปดูใน Messenger มันมีจังหวะหนึ่งอะพี่ที่เขาจะคบกับกลุ่มพวกแบบเนี้ยทำงาน NV อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ผมเคยบอกเขาแล้วว่าถ้าคุณยังคบเพื่อนกลุ่มเนี้ยคุณจะแยกชีวิตออกมาทำชีวิตแบบเหมือนคนทั่วไปเขาไม่ได้อะผมก็เปิดเข้าไปเจอข้อความหนึ่งอะว่าเขาส่งงานให้แล้วนะคือแบบแฟนผมก็คุยว่าเขาเรียกหนูเหรอพี่ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้สะดวกกว่าไหมอะไรไหม
โอเคก็คือชัดเจนว่าก็ไม่เลิกอะค่ะถูกไหม
ยังมีอยู่แหละ อืม
ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วคุณปออยากถามอะไรวันนี้เพราะว่าจริงๆสถานการณ์น่าจะครบแล้วนะคะ
โอเค ชัดเจนชัดเจน
อืม
จริงๆอะผมอยากเลิกกับเขาใช่ไหมพี่แต่เขาขู่ว่าถ้าผมไปเขาอะเขาจะฆ่าตัวตายก่อนหน้าเนี้ยเขาเคยคบกับแฟนเก่าเขาเคยทำอย่างนี้จริงๆนะพี่แล้วเขาเข้าโรงพยาบาลมีรอยที่คอจริงอะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบไม่รู้จะทำยังไงอะ
อืม อืม
ผมก็เลยอยากขอความคิดเห็นจากพี่
แล้ว ค่ะ คือทุกวันนี้เขาอยู่กับเราใช่ไหมคะอยู่บ้านเดียวกับเรา
ๆใช่ครับอยู่บ้านเดียวกันเลยครับพี่หอม
เนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วบ้านเราเป็นห้องเช่าหรืออะไรคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ที่เราโทรมาเขาอยู่ตรงไหนคะ
ผมออกมาข้างนอกครับแล้วเขาก็อยู่ในห้องเนี่ยแหละครับ
ถามใครก่อนดีครับปอครับ
เป็นพี่หอมก็ได้ครับ
อืมไม่ใช่คือไม่ใช่อ่ะค่ะคืออย่างนี้ค่ะคนเราจะมีสเปคของคู่ชีวิตบังเอิญว่าไองานที่เขาทำอ่ะแน่นอนแหละมันกระทบความรู้สึกของคนที่หวงแฟนอ่ะมันก็เป็นอาชีพที่น้อยคนจะรับได้แล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาหยุดจริงๆเนี่ยก็คือต้องเลี้ยงดูเขาอะศักยภาพปออาจจะไม่พร้อมหรือณตอนนี้ความไว้ใจอาจจะไม่ได้เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับเราถ้าเขาตัดสินใจว่าโอเคเขาไม่ทำแล้วเขาปฏิเสธงานไปเนี่ยมันยังพอให้โอกาสกันได้แต่พอลับหลังเราในการพูดคุยหรือ message ในการสื่อสารกับเพื่อน NV ด้วยกันเนี่ยปรากฏมันก็ไปเป็นทำนองที่เขาก็ยังไม่ได้เลิกอาชีพนี้ ทีนี้สำหรับพี่ในเมื่อมันไปต่อกันไม่ได้ก็ต้องค่อยๆให้เขาเข้าใจเราอาจจะเฟดจากที่เราเคยทำหรืออะไรให้เขารู้สึกว่าบางทีมันไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่กับคนหมดใจอะแล้วเขาควรจะไปหาใครสักคนที่เข้าใจเขามากกว่ามันยากตรงที่บอกว่าถ้าเลิกแล้วจะฆ่าตัวตายเขามีครอบครัวไหมพ่อแม่เขาอะ
มีครับมี
เราสามารถพูดคุยกับพ่อแม่เขาได้ไหม
ก็ไปเยี่ยมแม่เขาค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ผมไม่เคยบอกเลยว่าแฟนของผมมาทำงานในลักษณะนี้
ก็แล้วถ้าเราแบบให้เขาช่วยแบบว่าในวันที่เราจะไปอ่ะช่วยดูแลแฟนหน่อยเพราะเขาขู่เรื่องแบบนี้ขึ้นมา เราจะไปเราก็คงมีเหตุผลเราคงไม่ต้องบอกหรอกว่าลูกเขาทำอะไรอะไรเงี้ยหัวอกคนเป็นแม่ก็จะเสียใจเพียงแต่ว่าเราอาจจะบอกแฟนเราว่าเราคงไปกันไม่ได้อ่ะในอนาคตไม่
ครับผม
work หรอกอย่าเสียเวลากันเลย
หลายรอบมากเลยเนี่ยพี่หอมคือแบบแต่เขาแบบไม่ยอมไปอะครับ
เขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาไม่ยอมเลิกกับปออะ
เขาบอกว่าเขารักแค่นั้นนะครับ
ไม่มีเหตุผลซ่อนเร้นอย่างอื่นแบบว่าปอให้ เลี้ยงดูมีเงินเดือนมีอะไรไม่มีเลย
คือถ้าการกินอยู่ทั่วไปเหมือนคนปกติอ่ะผมพอให้ได้พี่แต่ผมไม่มีศักยภาพพอที่จะไปซื้อซูเปอร์แบรนด์ให้พาไปกินแบบอาหารหรูๆแบบทุกมื้อ
อืม อ่าอ่า อย่างที่สังคมเขาอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบชอบเก็บคำดูถูกของคนอื่นอ่ะมาแบบใส่หัวพี่ผมก็พูดกับเขาว่าคำดูถูกอ่ะเก็บมันมาเป็นแรงผลักดันอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเก็บมันมาแบบทำร้ายตัวเองแล้วทำงานอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำป่ะ
โห อืม
โหอันนี้คือแบบตรรกะเขาผิดแต่ของมาเคยเจอเด็กอะไรแบบนี้
เขา อืม
ที่ขายบริการเพื่อซื้อของแบรนด์เนมอะเพื่อซื้อสังคมอะซึ่งเนี้ยตรรกะอันเนี้ยผิด
อืม เยอะแบบนี้เยอะ
ใช่แล้วสังคมที่เขาอยู่มันเป็นแบบนี้โอกาสที่เขาจะออกมามันเลยยากเพราะเวลาออกไปข้างนอกก็เจอเพื่อนเพื่อนก็จะหิ้วกระเป๋าอะไรแกดเจิตมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอยากได้อยากมีแล้วเขาหาเงินง่ายทีนี้พี่ว่ามันเป็นปัญหาของเขาอะเราอยู่เราก็เสียเวลาเพียงแต่ว่าคุยกันให้รู้เรื่องเราเข้าใจ
อืม อืมอืม
ครับผม
อืม
ถ้าโอเคถ้าเกิดเธออยากอยู่บ้านหลังนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราออกเอง
อืม
เราก็เป็นฝ่ายออกไปแต่ก็บอกให้เขารู้สึกว่ารู้เหตุผลว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืมโอเคใครต่อดีครับปอ
ครับผม เอาเป็นพี่ลูกกอล์ฟแล้วกันครับ
พี่ลูกกอล์ฟซะหน่อย
สวัสดีค่ะปอแล้วก็น้องแฟนคุณแฟนด้วยเผื่อมาฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆคำแนะนำนี้มันจะต้องไปสู่แฟน
ใช่
เป็นหลักนะสำหรับพี่นะคะข้อแรกก่อนเลยพี่ไม่ได้รู้
ถูกต้อง ถูกต้อง
background ของผู้หญิงที่เป็นแฟนปอมากพอพี่จะทำการตัดสินจากเฉพาะสิ่งที่ปอเล่าเท่านั้นโอเคไหมคะ
ครับผมครับ
คือข้อแรกนะคะน้องพี่จะเรียกน้องผู้หญิงนะคะพี่ค่อนข้างที่จะเห็นคุณค่าของทุกงานนะอันนี้ต้องเข้าใจทัศนคติของผู้ให้คำปรึกษาก่อน
ครับผม
อืม
พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วต่อให้หนูจะเป็น sex worker
อืม
นะคะหนูจะอะไรก็ตามหนูจะเป็นเด็กเอนหรืออะไรก็ตามนะคะถ้าหนูโอเคกับมันพี่และคนนอกคนอื่นไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินหนูเลยเพราะพี่ไม่รู้พื้นฐานครอบครัวพี่ไม่รู้ถึงความลำบากพี่ไม่รู้ถึงสังคมและพี่ไม่ได้กำลังสวมรองเท้าคู่นั้นอยู่พี่ไม่ได้เป็นหนูแต่วันนี้อะค่ะหนูต้องมองอย่างนี้ก่อนนะคะน้องผู้หญิงปอเขายังรักหนูอยู่และปอให้โอกาสหนูมาหลายครั้งแล้วถ้าหนู
อืม
ครับ
บอกว่าหนูรักปอและอยากที่จะรั้งปอไว้และไม่อยากให้มันไปจบถึงการที่บอกว่าต้องมีการขู่ว่าจะแบบทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยถ้ารักปอจริงต้องไปชั่งน้ำหนักนะคะคุณแฟนว่าจะเลือกปอหรือจะเลือกงานหรือปล่อยปอไปแล้วไปหาคนที่เขาโอเคกับเงื่อนไขงานของหนูเข้าใจไหมคะน้องผู้หญิงเพราะมันอาจจะมีค่ะปอยังไงคะ
คือ ก่อนหน้าเนี้ครับคือผู้ชายที่เขาเคยคบเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องมาคอยเปย์คอยอะไรให้ผู้ชายคนนั้นทุกอย่างแต่กับผมอะผมบอกว่าผมไม่ต้องการเงินเหล่านั้นแล้วก็ไม่ต้องการอะไรมาเปย์ผม เพราะฉะนั้นน่ะผมไม่อยากให้เขาหยุดงานอย่างนี้วันเกิดผมอ่ะเขาจะซื้อของให้ผมบอกว่าผมไม่ต้องการเงินผมต้องการอย่างอื่นมากกว่า
ถูกต้องและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขารักปอไงอะปอเอาพี่พูดตรงๆสมมติว่าเอาประเมินจากตอนนี้เลยนะปอยังรู้สึกดีกับเขาหรือไม่
ครับผม ใช่ครับ
โอเคดังนั้นวัน
แสดงว่าปอสมมติถ้าเขาเลิกทำงานปอก็ยังอยากไปต่อ
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้คือในเมื่อปอก็ยังโอเคกับคุณอยู่ไง พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังพยายามพิสูจน์อะไรหรอในเมื่อแฟนก็บอกว่าไม่ต้องซื้อของให้แล้วก็โอเคที่เธอเป็นเธอแบบนี้แล้วเมื่อกี้ปอพูดคำหนึ่งจริงๆแบบพี่เห็นด้วยมากเลยนะคะคุณแฟนพี่เคยเป็นคนที่เอาคำดูถูกของชาวบ้านมาผลักดันตัวเองแล้วมันเหนื่อยจนลืมไปว่าเดี๋ยวนะ
อืม
ไร้สาระปะฉันตั้งชีวิตด้วยตัวเองดีกว่าไหมทำไมฉันต้องไปแคร์ป้าข้างบ้านฉันต้องไปแคร์แบบอาโกอาซิมหรือใครก็ตามที่เมื่อวันที่เราล้มอ่ะคนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่ดึงมือเราขึ้นมาด้วยซ้ำมีแต่จะเหยียบย่ำไปเรื่อยๆฟังทำไมวะตั้งแต่แบบพี่คิดได้พี่รู้สึกแบบไม่ต้องอ่ะฉันจะเอาพลังบวกของคนพลังดีๆมาผลักดันดีกว่าดังนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อแฟนเราคุณปอบอกมาอย่างนี้แล้วพี่ว่าถ้ายังอยากได้ปอไว้อยู่นะคะคุณแฟนน้องผู้หญิงต้องหยุดให้ได้แล้วปอต้องยื่นคำขาดว่าถ้ามีอีกครั้งปอไปนะแล้วก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันแล้วอาจจะช่วยกันทำงานอื่นเพราะงานนี้ที่น้องผู้หญิงทำอยู่แฟนคุณที่รักคุณไม่โอเค
อืม
แล้วคุณจะใช้เงื่อนไขของการบอกว่าฉันจะทำร้ายตัวเองมารั้งคนคนหนึ่งเอาไว้
อืม
มันไม่แฟร์กับคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยและรักคุณนะคะโอเค
ครับผม
ค่ะส่งต่อค่ะ
พี่คิดรวมๆคล้ายๆกับลูกกอล์ฟมากเพราะว่าดูแล้วฝั่งของปอหนึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็สองทำอะไรไม่ได้มันอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคำแนะนำพี่จะไปที่น้องผู้หญิงเหมือนกันเผื่อว่าเขาจะย้อนมาฟังหรือปอจะเอาคำเหล่านี้ลองไปพูดกับเขารู้สึกเหมือนลูกกอล์ฟว่าเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็เขาจะทำอาชีพอะไรนั่นคือการตัดสินใจของชีวิตเขาโอเคมันอาจจะเป็นอาชีพที่ไม่ได้ถูกกฎหมายณเวลานี้แต่ว่าหนึ่งเขาป้องกันตัวเอง
<chuckles> ณเวลานี้
ในประเด็นนั้นจริงๆเราต้องขออนุญาตพี่เผือกประเด็นดีมากคืออาชีพในสังคมไทยดีกว่าในบริบทของไทย
อืม มันมี
อาชีพเหล่านี้ยังคงถูกมองว่ามันไม่ถูกกฎหมายอะถูกไหมล่ะ
ใช่นะทีนี้พี่อยากจะพูดกับน้องผู้หญิงว่าบางครั้งชีวิตคนเราจะมีทุกอย่างในการครอบครองเราไม่ได้อะเหมือนหนูต้องตกลงกับตัวเองก่อนลูกว่าฉันต้องการชีวิตแบบไหนคือ ในวัยด้วยวัยของหนูด้วยชีวิตของหนูบางทีก็มันอาจจะไม่ผิดนะถ้าหนูอยากจะมีแบรนด์เนมอยู่ใน
ชีวิต
ใจชีวิต
อืม
อยากจะสู้กับเพื่อนๆในกลุ่มได้หรืออยากจะมีเงินมากมายพอที่จะเลี้ยงครอบครัวด้วยแล้วก็บำเรอตัวเองด้วยความต้องการของตัวเองได้ด้วยนั่นทำให้ตัดสินใจทำงานพวกนี้ซึ่งได้เงินเยอะก็จงบอกกับตัวเองว่าฉันเลือกเงินปล่อยผู้ชายดีๆเข้าไปซะจะได้ไม่ต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบโกหกกันวินวินทั้งคู่ปล่อยเขาไปเจอผู้หญิงที่ดีและเราก็อาศัยช่วงเวลานี้ที่ยังทำงานได้หรืออะไรเก็บเงินให้ได้เยอะแล้วเลิกให้มันเร็วที่สุดตกลงกับตัวเองก่อนหรือชีวิตฉันไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นนี่หว่า อยากได้คนดีๆก็จงเลิกทำซะเพราะสิ่งที่ทำอยู่มันจะทำให้เสียคนดีๆคนนี้ไปหนูไปตกลงกับตัวเองเลือกฝั่งไหนก็ไม่ผิดลูกแต่เลือกสักทางอย่าถือทุกอย่างไว้ในมือมันทำไม่ได้ในเคสนี้ไม่ได้ลูกผู้ชายเขารับไม่ได้
อืม
นะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ